สวัสดีครับพี่น้องครับมาแค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำ ช่องพญาวัฒน์ลำเพิ่น Official ครับคลิปนี้ขึ้นมาไทย ภาพมุมสูงครับ ภาคกลางคืนครับ บริเวณงาน บริเวณโดยรอบโบสถ์ไม้ครับโบสถ์ไม้สัก วัดโกกากครับ โอ้ทางล่างคนหลายครับพี่น้อง ย่างขึ้นมาย่างเมียเลยเศร้าหับหับ <laughs> มาถ่ายมุมสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ไฟ น่ารักน่ารัก ส่วนนั้นเป็นลานจอดรถด้วยครับพี่น้อง โอ้รถทีมงานเขาจอดอยู่พูนอยู่วางพุ่นแล้วครับเนี่ย ไฟเพิ่นประดับเต็มบริเวณวัดเลยพี่น้องงามครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นจอหนังครับพี่น้องที่ว่าอยู่กลางจอนี่ตอนนี้ จอหนังนี่ครับนี่ครับ แต่ว่าพอท่านได้เริ่มฉายครับสามทุ่มเริ่มสามทุ่มครับ ไฟสวยๆครับ ภาพมุมสูงครับยามค่ำคืน งามแห้งพี่น้อง ติดไฟว่าเป็นเมี่ยงเมี่ยงหนึ่งคนละพี่น้องนี่ นั่นครับไฟซองอยู่ครับจอหนังนี่ครับนั่นครับ เดี๋ยวขากลับลงไปเดี๋ยวไปถ่ายบริเวณจอหนังให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้เป็นสั้นอุโบสถครับด้านหลังผมนี่เป็นอุโบสถหลังไม้ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ที่แกะลายไม้ลายแกะสลักอย่างสวยงามตะการตา ไปเศร้าในท้ายคลิปพี่น้องที่เบิ้งรอบนึงแล้วนะครับ นี่ครับ อุโบสถไม้สักทั้งหลังครับ งามแห้งพี่น้อง กันท่าสีเขาเรียกว่าสีงามครับ นี่ครับวัดครับ เป็นเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงครับ ภาพนี้ก็งามครับไฟ สลับกับมีหลังคา กุฏิหลังคาวัดน้ำครับสลับกันนี่ก็เบิ่งงามดีครับนี่ สุดยอดครับมุมนี้ก็ได้ เอาวนมาด้านนี้ครับ นี่เป็นชั้นล่างครับเออชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง สามารถย่างชมวิวได้คือกันครับ เอาย่างต่อ ส่วนทางนี้เป็นด้านเวทีหมอลำพี่น้อง เวทีสาวน้อยเขาอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับเวทีสาวน้อยเขาครับ ย่างไปข้างล่างลงไปถ่ายอีกรอบหนึ่งเวทีหมอลำเขา คนขึ้นมาถ่ายรูปหลายครับยามแลงเปิดไฟแล้วก็งามมา บรรยากาศ โอ้อุโบสถครับ อยู่ภายในอุโบสถ ผู้เฒ่าพวกเขาเอ้ยพวกหาเขาไปถ่ายแล้วล่ะครับ นี่ครับภายใน ตอนทาสีแล้วเฮ็ดหยังแล้วสีงามคักแล้วครับ นี่ครับนี่ ไปเบิ่งฟังน้ำครับฟังแม่น้ำท่าจีน เสียงมีไฟบ่เนาะ มันมีไฟก็งามอะครับฟังแม่น้ำท่าจีน โอ้คนมาถ่ายรูปกันหลายครับ พระคุณเจ้าก็มาครับ มาถ่ายรูปกันหลาย
เข้ามายังอุโบสถนะครับนะหลังใหญ่นะครับนะหลายท่านหลายคนนะครับก็คงจะทราบดีนะริมแม่น้ำแห่งนี้นะ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับนะก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาได้มาร่วมกับกองบุญกองกุศลในการที่
โอ้โลงศพพ่อใหญ่ครับ ฟังพุ่นครับ
เราจะได้ร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อนะสร้างโบสถ์นะครับหลังนี้ให้แล้วเสร็จนะฉะนั้นแล้วสาธุชนครับกองบุญต่างๆที่ตั้งอยู่เรียงราย
ฟังมหาชัย มหาชัย มหาชัยท่าฉลอม
ตั้งแต่ดอกไม้ธูปเทียนทองมณีมาดาบุปผามารายตั้งแต่พระป่าลอยฟ้า
นี่ไกลถึงท่าฉลอม
พนางลอยสวรรค์นั้นก็ร่วมบุญสร้างกุศลกับทางวัดได้
เพิ่นก็ข้ามมาเที่ยวงานหลายนี่ครับว่าเห็นขี่เรือโดยสารข้ามฟากมานี่ครับ
หรือท่านใดครับหลวงพ่อ นะเน้นย้ำนะครับ
ตรงนี้เป็นท่าเรือนี่เพิ่นกำลังผู้โดยสารกำลังย่างลงไปนี่ครับเป็นท่าเรือครับ
เอาคนไหน
นี่ครับ
คุณนุกูล
ท่าเรือข้ามฟากครับ
นินทัพวงศ์นะมาหาญาติที่หลังกองบริการใต้อุโบสถด้วยนะครับตอนนี้
ข้ามไปฝั่งมหาชัยครับ นี่แหละครับท่าเรืออยู่ฝั่ง
ญาติหาท่านไม่เจอ นะครับนะมาเจอกันที่จุดนะประชาสัมพันธ์ด้วยคุณนุกูลนะครับนะมาเจอญาติของท่านด้วยนะครับนะที่จุดประชาสัมพันธ์นะฉะนั้นแล้ววันนี้สาธุชนครับนะคนใจดีใจบุญไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวเมียนมาชาวกัมพูชา
นี่ครับท่าเรือครับ เจ้าหน้าที่เป็นตำรวจน้ำเป็นอันนี้เขาเจ้ามาดูแลนี่ครับมื้อนี้
ศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่าน นะครับได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลและกองบุญต่างๆนะของทางวัดไม่ว่าจะเป็นผูกผ้าสามสีที่ช่อฟ้าใบดากาปิดทองลูกนิมิตทั้งเก้าลูกแปดทิศพระอรหันต์และก็ยังมีกองบุญกองกุศลอีกหลายกองบุญ
เจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นตำรวจน้ำนี่ครับ กันขี้เหล้ากันคนเมาครับ
ที่รอท่านผู้ใจดีที่รอเศรษฐีผู้ใจบุญครับที่มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลกับทางวัดโกรกกรากของเราได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ
มาไป เมาแล้วไปโดดน้ำนี่ก็สิ รักษาตามจุดนี่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ว่าจะเป็น
เจ้าหน้าที่ ย่างต่อพี่น้องย่างต่อ
ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเรียบเรียงชีวิตของเราให้ตั้งใจ
บริเวณหน้าเวทีครับพี่น้องมาจับจองหมองนั่งกันเต็ม
ไม่ใช่ว่าเดินผ่านไปเอาตังใส่ลูกตรงนี้ แบบ
บริเวณแล้วครับเนี่ย
ตัวอยู่ที่เงินอยู่ที่แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าเงิน
แต่ส่วนหนึ่งทำบุญกันอยู่ใต้ อยู่ใต้โบสถ์หลังนี้แหละครับ
เอามาเปรียบเสมือนสิ่งหยาบเนาะ
อยู่ใต้อัน โบสถ์ไม้สักนี่ครับ
สตังค์ของเรานี่เปรียบเสมือนสิ่งหยาบทำไมถึงเปรียบเสมือนสิ่งหยาบล่ะหลวงพ่อบอกไว้ว่า
เวทีเฮาครับ มุมสูงเวทีหมอลำ
เงินของเราไปซื้อมีดก็ได้มีดซื้ออาหารก็ได้อาหารซื้อขวานได้ขวานนะสตังค์ของเราเอาไปจ้างค่าคนก็ได้ค่าคนแต่วันนี้เราเอาสตังค์ของเรามาเปลี่ยนสภาพให้เป็นบุญนะเอามาบดให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นบุญผ้าป่าลอยฟ้า
ภาพมุมสูงสิโดนๆยังได้เห็นนี่พี่น้อง
เป็นบุญกระเบื้องเคลือบปูไฟเป็นบุญโฉนด
เพราะว่าส่วนมากไปเล่นมันก็บ่มีอาคารบ้านเรือนที่สูงๆอยู่ข้างเวทีเนาะ
นะครับนะหรือจะเป็นบุญเติมน้ำมันตะเกียงก็ดีวันนี้เรามาบดบดตรงไหนนะบดในใจของเราที่
โดนๆจังได้เห็นครับภาพมุมสูงแบบนี้ครับ
บดในใจของเราให้เป็นบุญเป็นกุศลและตั้งจิตอธิษฐานอย่างที่ทำโบราณค่อย
สวยงามครับสวยงาม พี่น้อง เอฟ ซี เฮา
ว่าไว้ก็คือทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ
สาดเต็มอยู่ครับแต่ว่าคนบ่ทันได้เต็ม
ไม่ต้องรีบไปวันนี้มีโอกาสแล้วเรามาร่วมบุญสร้างกุศลกับทางวัดเนาะจะเป็นกองบุญน้อยใหญ่ก็มีคณะกรรมการคอยชี้
คนก็สิเป็นไปย่างทำบุญอยู่นั่นแหละครับ งานฟรีครับงานฟรีมื้อนี้ จังไดก็อาญะครับคนหลายหลายอยู่บริเวณงานย่าง
แนะ ทางออกของทางบุญหรือท่านใดอยากได้วัตถุมงคลของทางวัดวันนี้นะเดี๋ยวเชิญมาบูชากันได้ไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตจะเป็นเหรียญเป็นสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถลูกหล่อลูกเหมือนจะเป็นธงก็ดีนะก็มาบูชาตรงนี้กันได้เลย
อยู่นำร้านค้าตลาด อยู่ฝั่งทางหนังอะไร เดี๋ยว จบจากคลิปนี้แล้วพวกขาสิย่างไปถ่ายทางหนังพี่น้องได้เบิ่งครับ ภาพมุมสูง นี่รถทีมงานเฮาครับ ที่จริงรถต้องจอดอยู่หลังอยู่ข้างนี่พี่น้อง
วันนี้อย่าได้ขาดกองบุญกองกุศลครับสาธุชนคนใจดี
มื้อนี้จอดได้หนึ่งสองสาม
นะก่อนจะไปชม
สี่ห้าจอดรถได้แค่ห้าคันครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้
จากรถทีมงานเฮา
มาธุรกิจสามารถแสดงถึง
ทั้งหมด
ตีสี่โอ้โหสุดยอดนะครับนะรุ่งเช้าเลยทีเดียวดังนั้นแล้ววันนี้ไม่ควรพลาดครับนะแฟนคลับก่อนจะไปชมหมอลำก่อนจะไปชมลิเกก่อนไปชมภาพยนตร์
ยี่สิบสองคัน ยี่สิบสองคันครับรถใหญ่ จอดได้แค่ห้าคันครับนอกจากนั้นไปจอดอยู่ พูนไกลออกไปอีกครับ บริเวณลานจอดรถทางโรงเรียนครับ
นะก็แวะมาที่อุโบสถตรงนี้มาร่วมกับสถานลานบุญกองบุญกองกุศลของทางวัดกันซะก่อน
ภาพมุมสูง เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
หรือท่านใดกำลังเดินเนาะหรือหาอาหารทานอยู่ตามร้านค้าขาย
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปุ นๆ